สวัสดีทุกคนผมเจ็ดเอง วันนี้เราก็อยู่ที่เกมที่เราเล่นเป็นโรคนะ แต่วันนี้เรามาเล่นในโหมดรักษา ซึ่งครั้งที่แล้วเราเพิ่งจัดการกับโรคของเจ้า ตัว fungus ไปในระดับปกติ ในวันนี้เราจะไปเล่นในระดับสุดโหดกัน perk ยังไม่มีอะไรนะ เราจะเล่นเป็นสายล็อกดาวน์เหมือนเดิมนะครับ โอเค เล่นที่ระดับ mega เลย ลุยกันเลยดีกว่าฮะ เราจะลงโลกเอาไปอยู่ที่ นี่ละกัน สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือ up up แล้วก็ up แค่นี้เลย หลังจากนั้นเราจะไปบินหาประเทศกัน ความระบาดของเจ้าโรคตัวนี้ก็คือมันแพร่กระจายเร็วมาก ถึงแม้เราจะแบบทำการควบคุมไปมากเท่าไหร่ก็เถอะ แต่มันก็ยังมีคนติดเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะครับ เลยต้องทำให้เราเน้นไปทำการล็อกดาวน์จะมีประสิทธิภาพมากกว่า การไปนั่งไล่ควบคุมโรคเนาะ แต่ตอนนี้เราควรจะต้องหาเชื้อโรคก่อนว่ามันอยู่ที่ไหน โอเค ทีมงานผมไปเจอที่ไหนอะที่อินเดียเอาผมไปเจอนี่หว่า งั้นเราจะเริ่มล็อกดาวน์ที่ตัวของเอเชีย เอเชียเป็นล็อกดาวน์โอเค เราจะล็อกดาวน์ตรงนี้ก่อนครับ เพื่อ ความสบายเนาะ แล้วก็ลงตัวนี้ก่อน เพื่อง่ายต่อการควบคุมโรคนะ ไม่งั้นอาจจะเจ๊งกันแน่ๆเลยครับ ใจเย็นๆนะพวกคุณ ผม ต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงของคนที่จะไอ้นี่ด้วยนะ เดี๋ยวพยายามไอ้นี่ก่อน แป๊บหนึ่งฮะผมอยากได้เงินมากเลย ผมหาโรคไม่ค่อยเจอเลย มันระบาดแค่อินเดียเหรอ เพราะไอตัวของประเทศอื่นผมไม่เจอเลยว่ะ ดูสิ โอเค โอเค เจอนู่นแล้ว เพราะมันหมายถึงเงินที่ผมจะไม่ได้ด้วยนะ ผมลดความเสี่ยงในการที่เขาจะประท้วงกันก่อนนะ แล้วจะไปล็อกดาวน์เพิ่มครับ เดี๋ยวเร่งความเร็วก่อน เครื่องบินมันช้าเหลือเกิน ตอนนี้ที่ฝั่งอเมริกาก็มีครับ โซนแอฟริกาก็มีติด งั้นผมจะล็อกไว้ที่แอฟริกา แล้วก็ล็อกตัวของ North America ครับ แล้วที่เหลือจะไปลงตรงนี้เพิ่มนะ ตรงนี้ยังอยู่ใน analysis อยู่ เรายังไอ้นี่ไม่ได้ฮะ หมายถึงว่าเรายังตัวไอ้นี้ไม่ได้ฮะ ยังวิจัยไม่ได้เนาะ ต้องรอไอ้นี่ก่อน ต้องรอเขาวิเคราะห์เสร็จก่อน ตรงนี้ตรงโซนอะไร โซนยุโรปครับ ยุโรปก็ล็อกดาวน์แม่มไปเลย เดี๋ยวรออัพตัวนี้ขั้น4นะครับ เพื่อให้ประชาชนเขาปฏิบัติตามสักหน่อย ผมจะไปลงไอ้นี่ไว้หน่อยครับ วิจัยกันครับ โอเค สปอร์เรากำลังแพร่พันธุ์ฮะ หนักหน่วงอยู่ เอาไป ทีนี้ผมจะไปล็อกดาวน์หมดแล้วเนาะ แล้วผมจะไป tracking หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมลง tracking หน่อยด้วยความที่ เงินมันช่างหายากเหลือเกิน แล้วก็จะลดไอ้นี่ด้วยฮะ ต้องลง tracking ไปด้วย เพื่อที่เราจะได้ติดตามโรคง่ายๆนะ ตรงนี้โซนนั้นติดแล้วฮะ เอ้า ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ ตอนนี้เงินพอแล้ว ตอนนี้ผมควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ คนไม่ค่อยจะติดกันเลยนะ มีประเทศไหนที่ผมยังไม่ไปเยือนบ้างอะ ไม่มีเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราได้ปิดหนทางสู่โลกทุกอย่างแล้ว ไม่มีที่ไหนสามารถมีทางออกไปได้ และจะไม่มีใครสามารถรอดไปได้เช่นกัน วิจัยเพิ่มนะครับ แล้วก็ลงตัวนี้มากันเชื้อโรคหน่อย แล้วก็ลง tracking เพิ่มครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวผมจะโปรยเงินนะ ผมจะอัพตัวเนี้ยมาโปรยเงินช่วยก่อน ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ถ้าค่าอำนาจเรามันโดนสั่นคลอนเร็วเกินไปอ่ะ ผมจะต้อง เรียกว่า โปรยเงินสักหน่อย ต้องมีการโปรยเงินช่วยสักหน่อยครับ โอเค แล้วก็เอาเงินควรจะเอาเงินไปลงด้านการเพาะเชื้อฮะ ลงมาทางเนี้ยมันจะมีตัวหนึ่งที่มันช่วยลดการระบาดได้สุดยอดอยู่ ทีนี้เราก็รอแค่เราวิจัยเรื่อยๆครับ เพราะตอนนี้คนติดเชื้อแค่ประมาณ 22 เอง ถึง 6% ก็ไม่ค่อยเยอะนะ ตอนนี้สึนามิครับที่แคนาดา แคนาดาสึนามิบุก ตอนนี้เกิดอำนาจผมเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้ว ไม่ได้แล้วครับ ผมต้องโปรยเงิน ตอนนี้ต้องโปรยเงินแล้วเนี่ย ไม่งั้นไม่ทันแน่ๆเลย อำนาจผมหมดแน่เลย ทีนี้ต้องสู้กับโรคระบาดครับ เพราะคนเริ่มไอ้นี่ละ ล็อกดาวน์เริ่มสู้ไม่ได้แล้ว ผมต้องเอาเงินสู้เอาอะ เพราะ research เราได้มาเกินครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ต้องเอาเงินสู้อย่างเดียวฮะ เราอันนี้เลย บอกร้อยชิปเมนต์ด้วย ไอ้ perk ที่ตอนนี้อัพมาก็คือเอาเงินไปเพิ่มอำนาจแล้วนะฮะ แบบประเทศไหนที่รับการเดือดร้อนเราก็เอาเงินฟาด เอาเงินฟาด เอาเงินฟาด ทำให้อำนาจเรายังบอกว่า เอ้ย พวกเราช่วยพวกคุณได้นะ ตรงนี้หนักครับ ตรงนี้หนักมากเลย ผมส่งทีมงานผมลงไปช่วยก่อน แต่ทีมงานผมไม่ได้อัพ perk อะไรเลยที คนตายเยอะฮะ แต่คนติดเชื้อนี่บวกอยู่ กำลังรักษาเรื่อยๆ อำนาจผมก็กำลังชิวๆไปเรื่อยๆนะ แล้วน่าจะสามารถจบโลกนี้ได้แบบ ชิลๆเลยนะ ผมต้อง อ่ะ อันนี้หน่อย ต้อง product หน่อยครับ เพราะมัน อันนี้มันจะ อันนี้หน่อย อ่ะ อำนาจเพิ่มขึ้นมา เนี่ยตรงนี้ควบคุมโลกได้แล้ว แต่ตายเยอะหน่อย ก็เรียกว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม อ่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้น อันนี้ครับ ผลิตแล้ว กระบวนการผลิตเรียบร้อยแล้วครับ เอาอัพกระบวนการผลิตเรื่อยๆเลยฮะผมจะต้องการผลิตให้ได้เร็วที่สุดเนาะ ตอนนี้ทั้งโลกติดแค่ 1.7 1.8 ล้านกำลังเพิ่มขึ้นอยู่นะ เอาลดการติดเชื้อหน่อย คนตายไป2ล้านกว่าแล้วอันนี้นี่ไอตัวเนี้ยจะช่วยลดการติดเชื้อได้เยอะมากเลย โอเคนะ มีประท้วงเล็กน้อยครับแต่ก็เอาเงินฟาดฟาดไปเดี๋ยวก็จบ นี่แหละ วิถีฮะมันคือวิถีจัดการโลกที่ดีที่สุดแล้ว ที่ผมคิดออกนะณตอนนี้แหละนะ ต้องเอาอำนาจเพิ่มปะผมอยากจะโปะเงินเพิ่มยัง แต่ทันไหมเนี่ยผมต้องลงอำนาจเพิ่มปะ ต้องกดอำนาจช่วยด้วยไม่งั้นไม่ทันแน่ๆเลยทุกคน เท่าไหร่อะ6กับ5ได้ ลงช่วยตรงนี้ก่อนครับไม่งั้นตรงนี้แย่แน่ รู้สึกว่าตรงนี้มันมีแค่ตรงนี้ที่หนักครับ มีแค่ตรงนี้ที่หนักอยู่จุดเดียวเลยเนี่ยจุดนี้หนักสุดเลย จุดอื่นเขาชะลอตัวหมดแล้วแต่จุดนี้ยังหนักอยู่โอเคอำนาจผมอัพหมดแล้วผมจะไม่มีอำนาจผมอัพแล้วดิ โอเคตอนนี้เรทการตายกลับมาอยู่ในมาตรฐานคงเดิมแล้วแต่การผลิตที่ช้ามากเลย ผมต้องอัพขั้นผลิตสูงสุดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปอัพไปตัวนี้ก่อนดีกว่า ถ้าผมจะล็อกดาวน์ต้องล็อกดาวน์ให้เต็มที่ครับ ใช้20นะ ขอตั้งหน่อย อ๋อมันมีเอาไปเจือจุนประเทศอื่นเรื่อยๆอยู่ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้รออย่างเดียวเลยครับ ภาวนาให้เราเสร็จก่อนหรือว่าอำนาจเราจะหมดก่อนตอนนี้มันลุ้นตรงนี้เลย ถ้าเกิดตังถึงผมจะลงตรงนี้ไปอีกขั้นหนึ่งนะ ลงการ ไอ speed ในการจัดการการผลิตสักหน่อย เพราะตอนนี้ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วครับสำหรับการผลิต โอเคใกล้ถึงความฝันแล้ว โอ้ global warming ครับไม่มีอะไร ตอนนี้ตรงนี้ติดเชื้อกำลังรักษาได้แล้วฮะคนติดเชื้ออยู่แค่ประมาณ 14,000 เอง น่าจะไม่น่าจะชนะแล้วครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ตรงนี้หนักอยู่ฮะโดนการโจมตีเมื่อครั้งนั้นไปหนักอยู่โอเค น้ำท่วมใหญ่ครับ ไม่น่ามีปัญหานะผมยังมีเงินในไอ้คลังอยู่ผมสามารถเอาไปฟาดเพื่อเพิ่มอำนาจได้อยู่ <laughs> แปลกๆนะผมเอาไปฟาดเพื่อเพิ่มอำนาจนะ โอเคตอนนี้ได้90แล้ว ที่เหลือก็จะจบแล้ว อ่ะเหลือขั้นตอนการกระจายแล้วครับตอนนี้วัคซีนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว โลกปลอดภัยด้วยมือเราอีกแล้ว ฮ่าฮ่า เรียบร้อยครับ เหลือแค่ผู้ติดเชื้อไม่กี่คนเท่านั้น 5 คน แล้วกำลังจะหายฮะ ทุกคนจะหาย รอบนี้คนเสียชีวิตไป6ล้านกว่าคนเลย โอเคฮะ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะมาเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยว part หน้าเข้าไปเจอกันต่อแล้วสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย